ความรักที่มวย ให้มา เราจะรักษา ให้ดี คุณพ่อคุณแม่ ท่านใจดี ให้งานคืนนี้ เกิดขึ้นได้ รวมทุกข์รวมสุข มาหลายปี ขอรัก มวยนี้ จนตาย
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ่อ เคยผิดหวังกับคำว่า
ขอให้ หลานๆทุกคนนะครับ
เคยบ่อยากสิหายใจต่อ
พร้อมด้วยครอบครัวธีระธนาไพบูลย์ นะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญครับ
มันกะท้อแต่หูสึกบ่
คิดหวังสิ่งใด
ว่าคุ้มค่า
ก็ให้สมปรารถนาครองรักครองเรือน
เฮาเกิดมาเพื่อฮักใครบางคน
กันไปจนแก่จนเฒ่า ยามลำบากให้นึกถึงวันนี้
เท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา
ยามสบาย ให้นึกถึงคนข้างหลัง นะครับ
กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดพรากว่าสิพ่อ
ทำอะไร นะครับจงใช้สติ ทำอะไร
ได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี
จงใช้ ความเชื่อมั่นในตัวซึ่งกันและกัน
้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร
ครับ
แล้วก็เริ่มจากคนดูแล้วก็มาเป็นเพื่อนกัน
อืม
พอมาเป็นเพื่อนก็ ก็ด้วยคำว่าเป็นเพื่อนน่ะ
อ่า
ก็คุยกันมาเรื่อยๆก็จนมาชอบกัน
เราเจอคนดูเราก็เหมือนกับว่ามีสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกัน
คนที่คอยฮัก
อืม
แล้ววันแรกที่เรามาเป็นเพื่อนกันเนี่ยครับ
แท้มาดน ก็อีกคนที่พร้อมย่างกันไป
ในวันที่ผมไม่เหลืออะไรเลยในวันที่ผมไม่เหลือใครเลย
ครับ
ก็มีผู้หญิงคนนี้แหละครับที่ช่วยผม
สวรรค์คงหับหูได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งความคิด
ในคำอ้อนวอ
แนวทาง
น
ทุกสิ่งทุกอย่างในการแก้ปัญหา
คนสุดท้ายที่เฮาสิฮัก
ทำให้ผมได้ผ่านอุปสรรคมาทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮักที่โดนบ่คือเก่อน
มรสุมชีวิตผมผ่านมาเยอะ แล้วก็ มีแต่ผู้หญิงคนนี้นะครับที่ไม่เคยทิ้งผมไปไหน
คือกับตอนเคยเจ็บมาย้อน
ผมก็เลยมั่นใจว่า
บ่ฮู้ว่า
ผู้หญิงคนนี้นะครับดีที่สุดในชีวิตผม
เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพบได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น ที่ฮักกัน โดยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร ให้มันเป็นนิรันดร์ สองเฮาสิฮักกัน ให้มันเป็นนิรันดร์ เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคน
ทุกครั้งหรือว่าเจอปัญหามรสุมใหญ่ๆก็จะพูดกันว่า
เท่านั้น
ตลอดมา
เราจะไม่ทิ้งนายนะ
กี่ภพกี่ชา
ไม่ว่านายจะเป็นยังไง
ติที่เฮาคลาดคลา
เราก็จะไม่ทิ้งนาย
บ่สิพอได้สบสายตาอยู่ตอนหน้า
อย่างน้อยถ้าไม่เหลือใครแล้ว ก็ยังเหลือเรานะ
พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิหากันด้วยฮักมันที่สองเขามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากเมื่อนี้ไปอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร อยากให้การพอกันเธอนี้ เป็น นิรันดร